ขเขาพญายามต้องรกรักราแทบปาดลูกพอ่อลูกนี้จะสานต่องานลูกพ่อให้เกรียงไรเทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่ง เทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญาสอนสิทธังพ้องตามพันลองแห่งพระพุทธาด้วยจิตที่เมตตาการุณาต่อสิทธุคนเทียนไข

ฝึกฝนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นขึ้นผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดร้อมไปด้วยอาสวะกิเลนมีอวิชชาปัญหาอุปทา,านเป็นตน้นได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไปโดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกอิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี i'm